เดี๋ยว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 นี่อ่ะโอ้โห โยคิดทำอะไรทำอะไร เพื่อนเอามาลูก นี่ผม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 ไปแล้ว นี่ and one เฮ้ย รับบอลได้ยังไง แล้วขึ้นไปลูก และนี่ก็คือบิวริวเวมบัญญามาของเรา ผมสร้างเขาขึ้นมาได้ยังไง ไปดูกันครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วงเวลาอันสุดสำคัญนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับผมเรากำลังจะสร้างปีศาจที่มีชื่อว่าริวเวมบัญญามาขึ้นมานะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าผมสร้างบิวอะไรยังไงบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับผมไปที่ position เป็น center นะครับ แล้วก็ height เจ็ดฟุตสองนะ เหตุผลที่ผมไม่ได้ไป height สูงสุดที่เจ็ดฟุตสามเพราะว่า badge บาง badge attribute บางอันเนี่ยมันไปไม่ถึงถ้าเราไปถึงเจ็ดฟุตสามนะครับผม weight ผมไปที่ สองร้อยยี่สิบ pounds นะครับแล้ว wingspan ผมก็ไปที่แปดฟุตนะครับผมโอเค ไปลุยกันต่อฮะ และนี่คือ stat ของปีศาจริวเวมบัญญามาของเรานะครับผมเราไปเริ่มดูกันเลยครับ สังเกตว่าทำแต้มข้างในใต้แป้นนี่คือสุดมากๆนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ standing dunk เก้าสิบ เลยนะครับ แล้วก็ post control ไปถึง แปดสิบเอ็ด เลยนะฮะ three point mid range shoot ได้ครับ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบสาม shoot แม่นๆเลยนะครับผม pass เราก็ pass ได้ด้วยนะ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็พวก ball handle กับ speed with ball เราจะสังเกตเห็นว่าเราโดน limit ไว้มากนะครับ เพราะแน่นอนแหละครับผมความสูงที่เจ็ดฟุตสองเนี่ย การที่เราจะมี ball handle กับ speed with ball ที่สูงมากๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลย max ไว้ที่ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบ พอนะครับ มันสูงกว่านี้มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างมาก ผมก็เลยเอา stat เนี่ยไปลงกับอย่างอื่นแทนนะครับผม เรามาดูกันที่ defense ดีกว่า interior defense ถึง เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับ perimeter defense พอได้นะ หกสิบห้า ครับ steal พอได้ หกสิบ นะครับ แต่นี่ครับผมบล็อกครับไปเราไปที่ เก้าสิบสอง เลย เพราะอย่างที่เรารู้กันครับเวมบี้แม่งบล็อกแบบ สามถึงสี่ ลูก per game อยู่แล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้น stat นี้นะต้องสูงไว้แน่ๆครับ offensive rebound หกสิบเจ็ด นะครับพอทำได้นะครับ ความสูงเขาจะช่วยเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ defensive rebound นี่ชัวร์มากๆนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสอง เลยฮะ speed acceleration นะผมไปให้สุดเลยนะครับ เพราะว่าผมพยายามที่จะทำให้ตัวเวมบี้ของเราเนี่ยเวลา off ball หรืออะไรไม่ได้ถือบอลอยู่ให้วิ่งได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะจะได้ make play ได้ง่ายๆนะครับ strength เราไปให้สุดเหมือนกันครับ เจ็ดสิบสาม เพราะว่ามันสำคัญกับการ dunk เข้าไปข้างในอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ vertical เอาสุดเหมือนกันนะครับ จะได้โหดๆเพราะว่ากูสูงอยู่แล้วโดดสูงอีกก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลยฮะแล้วก็ stamina แน่นอนเราเอาที่เต็มนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะบิวริวเวมบัญญามาของเรานะครับปีศาจที่เราได้สร้างขึ้นมาในวันนี้ครับผม Shades Off นะครับผมนี่ สาม ตัวออกมาครับมีใครบ้างเดวิดโรบินสันวิกเตอร์เวมบัญญามาแล้วก็วอลเกอร์เคสเซอร์แน่นอนครับว่าจะมีวิกเตอร์เวมบัญญามาอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับผมโอเค เราได้บิวที่ชื่อว่า Rim Protector นะครับผมเราไปเลือกทีมกันเลยดีกว่ามามามาการเลือกทีมรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะไปอยู่กับเอ่อ Warrior นะครับเพราะว่า Warrior แน่นอนครับว่าขาดเอ่อเซนเตอร์ตัวโหดๆอย่างเราแนวที่จะไปเติมเต็มให้ทีมได้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าเราน่าจะไปอยู่กับ Warrior นะครับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมวิธีการสร้างบิววิกเตอร์เวมบัญญามาหรือริวเวมบัญญามาของเราในวันนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าเพื่อนๆก็คงสงสัยแล้วว่าเอ้ยแล้วบิววิกเตอร์เวมบัญญามาของผมเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนในเกมใช่ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันครับแต่ก่อนอื่นครับเพื่อนๆสังเกตดูฮะเรายังมีแค่ หกสิบ โอเอาอยู่เลยแล้วจะไปทำอะไรได้ครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆเราจะต้องไปอัปเกรดตัวละครกันก่อนนะครับแต่ว่าทำไมมันมีอยู่แค่นั้นวะ ชชิงเสียงนี้นี่มันช่างเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม แปดหมื่นหกพัน วี ซี นะ คือผมจะบอกว่านี่คือการก้าวก้าวแรกของริว Wembanyama นะครับ ถ้าเพื่อนอยากเห็นการเดินทางเส้นทางการเดินทางของริว Wembanyama นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับ ถ้าผลตอบรับดีเนี่ย เดี๋ยวผมนะครับผมจะพาริว Wembanyama เนี่ยอัปเกรดตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เรามาลุยกันเลยครับ ก้าวแรกเราเริ่มที่ไหนดีครับ ผมคิดว่านะ driving dunk อ่ะต้องขึ้นไปฮะประมาณสัก เจ็ดสิบ ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ driving layup ด้วยนะฮะเจ็ดสิบ ส่วน standing dunk เนี่ยผมเอา แปดสิบ เลยแล้วกันนะครับผม three point ผมย้ายขึ้นไปแบบเยอะๆหน่อยอะสัก เจ็ดสิบ ก่อนแล้วกันนะครับผมประมาณนี้ ตอนนี้เราใช้ไป หมื่นหกพัน แล้วนะครับผมโอเค passing ก็เอาสัก หกสิบห้า แล้วกันครับนะแล้วก็ interior defense ต้องเยอะๆหน่อยนะครับสัก เจ็ดสิบ แล้วกันนะครับ perimeter defense ก็อยากให้ค่อนข้างไม่แย่นะครับสัก ห้าสิบสี่ ได้อยู่นะครับผม steal ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ block เราเอาสัก แปดสิบห้า ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ offensive rebound นะครับเราไม่อยากให้มันแย่มากเราขึ้นประมาณสักเท่านี้แล้วกัน หกสิบเอ็ด นะครับผมนะเออประมาณนี้เอออุ้ยมันแพงจังวะลงมาหน่อยก็ได้นะครับประมาณสัก สี่สิบ ก่อนแล้วกันนะครับ offensive rebound defensive rebound ให้เยอะหน่อยนะครับขึ้นไป เจ็ดสิบ เลยนะครับแล้วก็ speed อยากให้สุดตอนนี้เลยนะครับ acceleration ด้วยได้อยู่ได้อยู่โอเค strength ก็ไม่ต้องเยอะมากครับประมาณ ห้าสิบ ก่อนก็ได้นะครับ vertical ก็ให้เยอะนิดนึงก็ได้นะครับ เจ็ดสิบ ไปนะครับโอ้โห หมดแล้วนี่ ไม่เหลือแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค vertical เราลงมาหน่อยก็ได้ครับนะหกสิบนะผมอยากไปเพิ่ม close shot หน่อยแล้วกันนะครับ มันจะได้มีโอกาสทำแต้มใต้แป้นหน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ นี่ครับ เป็นก้าวแรกของวิกเตอร์เวมบันยาม่านะครับ หรือริวเวมบันยาม่าของเรานะครับ เป็น เจ็ดสิบสี่ overall นะครับ ใช้เงิน วี ซี ไป แปดหมื่นห้าพัน นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วก็เราไปอัพกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง and purchase โอ้โห เสียงที่เจ็บปวดใจนะครับหมดตูดแล้วกู โอเคครับ ตอนนี้ก็เราเป็น เจ็ดสิบสี่ overall แล้วนะครับโอ้ตัวแม่งโคตรจะยาวเลยครับ ดูแขนนี่ฮะ <laughs> ดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปเทียบกับคนปกตินะ ดูดิ โอ้โห คนละไซส์กันเลยครับ โอเคไปครับนะ เราไปเริ่มเกมแรกของ career โอ้โห เกมแรกเจอ เค ดี เจอเดวินบุ๊กเกอร์ครับ แต่เราไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ เกมแรกของริว Wembanyama ครับ skill slot ผมน่าจะใส่เป็นเอ่อ finishing กับ rebound กับ defense นะครับผม โอเค finishing เราใส่เป็น three four shot from the post นะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะ post post บ่อยนะครับผม โอเค แล้วก็อีกอันนึงเราจะเอาเป็นอันนี้แล้วกันครับ get four rebound นะครับ and box out ง่ายๆไปนะครับประมาณนี้ โอเคครับ ตอนนี้คือผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเล่นกับ Warrior ไปหรือยังตั้งแต่ทำซีรีส์เอ่อ เอ็น บี เอ ทู เค มานะครับ ใครที่ดูผมตั้งแต่แรกก็ช่วยบอกแล้วกันว่าผมเคยทำไปหรือยังผมลืมไปแล้วจริงๆนะครับ โอเคครับ แต่ที่แน่ ๆ เลยนะ ผมไม่เคยเล่น Build Center เลยนะครับผมในในคลิปซีรีส์ My Career ของผม นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมแล้วเราก็พลาด tip off อันแรกของ My ของ Career เราไปนะครับ
Strong career.
แบร์รี่บิลเหรอแบร์รี่บิลเหรอเอ้ยผมบล็อกปะวะเอ้ยผมบล็อกไปนี่ใช่ไหมเบอร์บินบุ๊กเกอร์ บุกเกอร์เข้ามาครับ เรากันอยู่นะ โอ้โห เพื่อนมาสกินเราหน่อยดิ เออ ติดแล้วไป พี่กันโลไหมเพื่อน ลูกนี้ เอ้ย อันนี้ เย้แต้มแรกเราครับผมมาแล้วครับ แต้มแรกได้จาก free throw ครับ เรายังกันอยู่นะ โอเค เรา pick up ให้เพื่อนครับ ลูกนี้มือเราอย่างยาวไง แล้วมือเราโคตรยาวครับ ได้ steal ไปครับลูกนี้ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ผมพลาดเองไหมผมไม่น่าเลย ดูแรนโอ้โห ส่งให้บุ๊กเกอร์สามคะแนนไม่ลง แต่ผมไม่ได้ rebound อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอยู่ เราอยู่ สวยครับ ได้แล้ว โอเค กันดีครับ ส่งให้ Curry ไปฮะ เดมอนกรีนครับ เข้าไปข้างใน ส่งไปที่ corner วิกกินสามคะแนน อืม มาสิ มาสิ pick and roll ใช่ไหม เรามาทัน เรามาทันครับ เป็นไงกันดีครับ สวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ smothered ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปฮะ Curry โหเอาเลยเหรอพี่ อู้ oh my god อู้ Curry beautiful pass แหมฝั่งนั้นเป็นโบโบนะครับ ตอนนี้ลงมาครับ เราต้องสู้กับโบโบนะครับผม โอเค มาดูครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่าครับโบโบ เฮ้ยท้าทายเหรอ ท้าทายเหรอ ท้าทายเหรอ อย่าไอ้น้อง คริสพอลมา สกินให้ครับ สวยครับคริสพอลขอลูกนี้ขึ้นได้ไหม อืมเอาผมสกินไม่ดี โอเค pick and roll ครับ สวยลูกนี้ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ มาเพื่อนเอ้า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมแค่จับบอลปุ๊บแม่งหลุดเลยฮะ โอเคมา ลองโพสดูได้ไหม โพสดู โอ้โหแต่ strength เราน้อยมากเลยฮะ fake ไปหนึ่งทีครับ เราขึ้น ได้ไหม เอาได้ด้วย เฮ้ย รับบอลได้ยังไง เราขึ้นไปลูก <laughs> โคตร broken เลยเพื่อน กระโดดรับบอลอย่างกับซูเปอร์แมนแล้วก็ขึ้นง่ายๆไปเลยกันไม่ได้ครับเมื่อกี้ โอเคครับ พี่ Curry ของเราครับ มาผมสกรีนให้ไหม ผมสลิปเข้ามาเรียบร้อยครับลูกนี้ขึ้น เออดังยัดห่วงไปครับผม โอเคครับผมตอนนี้เรากลับมาในเอ่อ quarter ที่สามนะครับผมมา Curry เราลงมาแล้วนะครับผม ส่งออกมา fake ไปหนึ่งทีครับ เรา hop มาแล้วขึ้นยัดหน้าไปครับผมริว Wembanyama ไงวิ่งออกมาสกรีนให้ Curry ก่อนนะครับผมติดแล้วยังไง เรียบร้อยส่งสวยมากเลย Curry เอาเรื่องมากฮะยังไงฮะเรากันเคดีครับลูกนี้ เราได้ไหมลูกนี้สวยครับ อืมไป Curry ไปส่งให้เคลครับลูกนี้เคลสามคะแนน ผมเองครับผมเองลูกเนี้ย เอ้ยไม่ได้ส่งให้เดมอนกรีนขึ้นได้ไหมลูกนี้สวยๆไปโอเคครับผมเรากลับมาใน quarter ที่สี่ตอนเหลือสองนาทีแล้วนะครับผมก็คือมันจะหมดเวลาแหละแล้วเราจะชนะแล้วนะครับผมเขาก็ปล่อย rookie ลงมาเล่นโอ้เฮ้ยเราเราเราเพื่อนเพื่อนเพื่อนลูกนี้ spin move ไปครับขึ้น เรียบร้อยไปครับผม Curry มาให้ผม fake หนึ่งทีครับ แล้วก็ Euro step ขึ้นไปอย่างนี้เลยครับผมยัดไปเลยฮะวิ่งไปสิวิ่งขวาสิเดมอน สกิลแล้วเพื่อนเอามาลูกนี้ขึ้นนี่ไงล่ะโอ้โหมือแม่งแตะแป้นแล้วอะ <laughs> เมื่อกี้มือแม่งแตะแป้นแล้วฮะเอาจริงเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเหนือคาดกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าเกมแรกนะครับเราอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าโอเวอร์เองนะครับผมจะทำไปถึง สิบเก้า แต้ม หก rebound สอง assist หนึ่ง steal หนึ่งบล็อกนะครับผมโหดจัดนะครับผมในเกมแรกเรานะฮะโอเคครับผมมาเกมต่อไปนะครับเป็นเอ่อเดนเวอร์นักเก็ตนะครับผมก็ตัวโหดเลยนะครับผมนิโคล่าโยกิชนะครับผมมาเรามาดูกันว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับผมไป ใส่เสื้อ hood อย่างเท่ครับตัวอย่างสูงด้วยนะครับผมมาลองชูสักลูกนี้แต่ผมไม่ได้เปลี่ยน jump shot เลยนะครับเดี๋ยวจะน่าจะเปลี่ยนในคลิปหน้าแหละนะครับผมเออได้ไหมลูกนี้ โอ้ลงอยู่นะโอเคครับผมมาแต่ผมคิดว่า jump jump ball jump tip off เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสู้โยคิดได้นี่ไงล่ะผมบอกแล้วไปครับ Curry ชุดฟ้าที่เรารักครับสกรีนให้ไปเพื่อน พอผมเองครับลูกนี้ขึ้นยัดหน้าโยคิดไปเลยเพื่อน ตรงนี้ผมขึ้นเลยฮะ เราตัวตัวตัวใหญ่กว่าแต่ว่าผมกดไม่เขียวว่ะ โยคิดเอาแล้วผมโอเคอุ้ยโอ้โหเอื้อมไปบล็อกได้ครับลูกนี้โอ้อะไรวะเนี่ยมือยาวจัดครับ แล้วสั่นวิ่งมาพอเตอร์โอ้โห โคตรสวยเลยฮะอ๋อ Curry Curry ติด bug เดี๋ยวก่อน เราขึ้นอย่างนี้เลยครับมาดิโยคิดหรอยืนให้ครับ โหยิงเลยเหรอโอ้โหเคลสกินให้ไหม สกินให้แล้วสกินให้แล้วสวยครับเคลยิง โอ้โหใครบอกเคลศูนย์สิบใครบอกเคลศูนย์สิบนะเราได้ครับ fake หนึ่งทีครับไม่เชื่อไม่เป็นไรฮะยูโรยัดอย่างนี้เลยครับเรียบร้อยไปครับผมเรเนจอแดนกลับมาก่อนส่งให้คริปพอครับลูกนี้ผมแจ๊บหนึ่งทีแล้ววิ่งเข้าในครับลูกนี้พอต้องจำไม่ทันนะดิถึงตัวเราจะยาวแต่เราวิ่งเร็วนะจ๊ะผมได้ fake หนึ่งทีครับแล้ว ผมโพสไปนะลูกนี้ลูกนี้เอาเอาครับเอาได้ได้ ขึ้น fake หนึ่งทีแล้วขึ้นอีกด้านหนึ่งครับผมสวยงามจบครึ่งแรกไปครับผมด้วยสกอร์สามสิบเก้าต่อสามสิบสองนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับทีมเรานะครับที่ Curry ไม่อยู่นะไปฮะ Curry โอ้โหเฟี้ยวจัด Curry เฟี้ยวจัดผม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 ไปแล้วนี่ and one โยคิดวิ่งมาเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่อ่ะโอ้โห โยคิดทำอะไรทำอะไรทำอะไรเข็ดแล้วไม่กล้าขึ้นแล้ว คอร์สไปครับลูกนี้ ยูโรซัดหน้าโยคิดได้ไหม <laughs> โอเคครับผมมา quarter สุดท้ายแล้วนะครับสกอร์สูสีมากเลยนะครับสี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบหกนะครับสกินไปหนึ่งทีลูกนี้คิดพอส่งมาให้เราแล้วขึ้นเลยครับง่ายๆไปฮะโยคิดวิ่งมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยโอ้โหโดน fake โอ้โห เจอรุ่นรุ่นรุ่นเก่าไงคือเขารุ่นเก่าเขารู้รู้รู้ทางเราหมดแล้วฮะมาคิดพอผมเองครับเปิด iso เลยไหม เล่นเป็นเวมบี้ต้องเล่น iso อยู่แล้วฮะแจ๊บขวาออกซ้ายไปครับลูกนี้แล้วโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวรออัปเกรดตัวมากกว่านี้ก่อนคิดพอส่งมาสวยงามครับแล้วขึ้นไปเลยครับผมแจ็คสันมาส่งให้โยกิตครับโอ้โหใจเย็นพี่ โอเคกันได้ไหมโอ้โห nice shot nice shot เลยห่างกันแต้มเดียวฮะ screen screen แล้ว Curry สวยครับยังไงลูกนี้ เฮ้ยโอเคโอ้ยไม่ไม่ผมกดผิดโอ้ Curry ขอโทษไม่เป็นไรครับสามแต้มดีกว่าสองแต้ม ผมรู้แล้วไงผมผมคิดไปแล้วครับ คือผมแบบวางแผนล่วงหน้า ผมวิ่งผมวิ่งแล้วยังไงโอเครอครับรอหาตัวส่งเลย รอหาตัวส่งเลยเอาได้ครับวิกินส่งให้ Curry สิเอา โอเคได้เหมือนกันครับสวยงามฮะแจ็คสันเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเราเราอยู่โอเคโอ้โหเรามากันทันพอดีครับไม่เป็นไรเราดันได้เราดันได้โอเคว่างหนึ่งตัวอีกแล้วฮะเฮ้ยไม่ใช่ส่งผิดแต่โดนมันกินได้อีกรอบหนึ่งครับ มาดิมาดิโยโยขิดเหรออุ้ยฟาวเหรอจานเมื่อกี้บอลนะเมื่อกี้บอลนะเฮ้ยให้ผมได้เนี่ยลูกนี้ผมวิ่งเข้าเลยนะ จริงมาดิ แล้ววิ่งเข้าเลยลูกนี้ <laughs> ฟอร์สฟาวไม่ได้ครับมาดิเออน่าจะรู้ว่าไม่ทันแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับเราไม่สนนะครับเราเข้าในฮะ เราดันอย่างนี้เราขึ้นยัดไปเลยดิมาดิขอได้ลูกหนึ่งมาดิมาดิดัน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 แล้วหมุนไปหนึ่งทีแล้วขึ้นยัดอย่างนี้ จี <laughs> จีนะครับเกมที่สองโอ้โห drop ไปยี่สิบสี่แต้มหนึ่ง assist สิบสอง rebound ได้ double double ไปนะครับในเกมนี้ฮะโหแล้วบล็อกบล็อกไปสามบล็อกเลยนะครับเกมนี้แล้วก็ A ลบ teammate grade ด้วยนะครับถือว่าโหดมากๆเลยนะโอเคครับเพื่อนอย่าลืมนะครับตอนนี้เราแค่เจ็ดสิบ overall กว่าๆเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ไลค์คลิปนี้แล้วอยากให้ไปต่อก็เมนไว้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเสียงตอบรับดีนะครับผมจะทำคลิปนี้ต่อเราจะอัปเกรด Wembanyama ให้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมแล้วเราจะมาดูว่าเขาจะโหดได้แค่ไหนกันเชียวนะครับผมขอบคุณที่ดูจนจบนะครับคลิปนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ